ดูวิวซะก่อน จะเรียกว่าอะไร ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน โอ้โห บวบลูกนี้มันใหญ่มากเลย โอ้ยลูกนั้นก็มีแต่ว่ายายจะเอามันได้ไหม ลูกนี้ยายไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่หรอก มันใหญ่เกิน
มันใหญ่จะได้แบบหม้อหนึ่งลูกหนึ่งไปเลยไง
หม้อหนึ่งลูกหนึ่งไปเลยโน่นไงลูกหนึ่ง นี่ไงลูกหนึ่ง โน่นไงลูกหนึ่ง บวบต้นนี้มันวิเศษมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บต้นหอม โอ้ลืมต้นหอม อันนี้ก็จะเก็บต้นหอมค่ะ เนื้อมันไม่เหมือนที่เราไปซื้อมา ที่เราไปซื้อมาน่ะเขาเร่งปุ๋ยใช่ไหม อันนี้เราทำอินทรีย์ มันจะกรอบแน่นที่ ของเราที่เราปลูกเนี่ย ผักชีลาวด้วยค่ะ เวลาอ่อมเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวยายมัน อายุเยอะแล้วเนี่ย เหมือนคนเก็บนี่แหละ อันนี้ลูกมัน เนี่ยลูกมันเยอะเลยแต่แมลงกินนะ เนี่ย โอ้ยมันเลื้อยลงไปโน่นนะ เอาแค่นี้แหละเนาะ อันนี้ไม่ให้มันเข้ามาไง เดี๋ยวไปใส่ไม่เยอะหรอก มันหลายอย่างแล้วเห็นไหม เต็มตะกร้าแล้ว เราก็จะเอาแต่ยอดที่มันไม่สมบูรณ์ อันไหนสมบูรณ์เราก็จะเอาไว้ให้มัน มีลูก
แล้วตรงนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้
มันก็จะออกมา
มันก็จะมีลูก
มันจะก็ออกมาตรงนี้
มันก็จะมีลูกด้วยเลย
ใช่ มีลูกค่ะ วิวชมวิวค่ะ วิว100 ล้าน
เพราะว่ามีเสาไฟฟ้า
มีเสาไฟฟ้าดูเด้ <laughs> แต่มันก็อยู่ไกลนะ มันไม่ได้อยู่ใกล้เรานะเห็นอย่างนี้อยู่ไกลนะ เดินไปนี่เหนื่อยเลยนะ กว่าจะถึงเนี่ย ข้ามทุ่งนี้ไป แล้วยังมีอีกถนนกั้น มีถนน เสร็จแล้วก็ห่างจากถนนไปถึงจะถึงเสา อันนี้ไม่ได้ปลูกเองนะคะ บอกสิเด๋อมันมาปลูกไว้แต่เมื่อไหร่ไม่รู้มาเก็บของมันเนี่ย เอาแค่2 ลูกนะ นู่นอยู่นู่นไม่เอา มันก็เป็นไปเรื่อยๆแหละ ได้แล้วพอได้หม้อหนึ่งแล้วนะ เราก็ไปทำอ่อมกินกันวันนี้ โอเค สวัสดีค่ะ แฟนคลับครัวยายหนิงค่ะ วันนี้ยายหนิงมา ดูวิวซะก่อน จะเรียกว่าอะไร100 ล้าน พันล้าน หมื่นล้าน วิวสวยมากค่ะ วันนี้ขอบรรยากาศ1วันนะคะ ก็จะมาอ่อมกระดูกหมูนะคะอ่อม ซี่โครงหมูอ่อน
มีคนคอมเมนต์ขอมาเยอะมาก
อ่อมนี่เหรอ
ใช่ตั้งแต่เทปแรกๆเลยไม่รู้บอกอยาก
โอ้เขาก็อยากกินแกงอ่อมเนาะ
ได้สูตร
อยากได้สูตรเหรอ สูตรไม่มีอะไรค่ะ ตะไคร้นะคะพริกแห้งค่ะ พริกแห้ง หอมแดง กระดูกหมู มะเขือ ผักชีลาว ต้นหอม พวกนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่วันนี้อยากกินก็เลยใส่พริกแกงก็มีแค่ตะไคร้หอมแดงพริกแห้ง กระเทียมบ้างบางคนแต่ยายไม่ใส่ ตอนนี้โขกอยู่ค่ะ เสียงดังมาก พอเราโขกเรียบร้อยนะคะ พอละเอียดหยาบๆไม่ต้องละเอียดมาก เอาหอมลง เอาหอมลงสัก 3-4 หัวนะ บุบหอมเนี่ย โอเค ก็ เราก็จะเอา อันนี้คือกระดูกอ่อน กระดูกซี่โครง หรือว่าเนื้อสันก็ได้ ถ้าคนไหนไม่อยากแคะไม่อยากแงะก็ลงหม้อค่ะ โอ้เยอะนะเนี่ย
ทำไมคะ
ก็ พริก
ทำไมคะเนี่ย
อ๋อ อันหมูลงแล้วค่ะ ต้องรวนก่อนนะคะ รวนนิดนึงค่ะ มันเริ่มร้อนแล้วค่ะ รวนนิดนึง รวนเพื่อให้มันหอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำปลาร้าเพื่อความหอม เพื่อไม่ให้หม้อไหม้ด้วย
เคล็ดลับความอร่อย
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ
ลมแรงมาก ต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือ
โอเค เราก็จะคั่วมันไปเรื่อยๆจนมันได้กลิ่นหอม อีสานเอิ้นว่าขั่ว ขั่วต้องลงออกเสียงแบบนี้ขั่ว ถ้า คนภาคกลางเรียกว่าลวน
ล้วน
ล้วน โอเค
ด้านหลัง
อันนี้เรียกว่ากระบม อันนี้เรียกว่ากระบม คนเหนือเรียกว่าบม เวลาเขานึ่งข้าวอ่ะ ข้าวเหนียวที่อยู่ในหวด ถ้าเราเอาออกมาเนี่ย เราใส่กระติบเลยไม่ได้ เพราะว่ามันมีไอ มันแฉะ เราเอาใส่ กระติบเลยมันจะแฉะแล้วมันก็จะเสียง่าย เขาจะต้องมาเทใส่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีไม้กระด้าม ไม้กระด้ามลักษณะมันจะเหมือนพาย เหมือนไม้พาย เขาก็จะมาส่ายข้าว ภาษาอีสานเรียกว่าส่ายเข่า แล้วก็พอให้มันเย็น พอให้มันไอของความร้อนหมดไป แต่ก็ไม่ใช่เย็นชืดนะ พอไม่ให้มันเหนียวติดมือ เสร็จแล้วก็ ค่อยเอาใส่กระติบ ช่วยแบ่งเบาภาระ ลมแรงมากค่ะ <laughs> เนี่ย ต้องบังลม
ต้องมี
<laughs> นี่เพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะเลยนะ <laughs> เมาเรื่องอะไรคะ
สวนเนี่ยค่ะที่จะทำอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ที่สวนเหรอตอนนี้ก็พัก เพราะว่ามีโครงการจะไปเที่ยว ก็เลยพักแป๊บหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งอากาศก็ไม่อำนวย อากาศก็ไม่อำนวยค่ะ เพราะอะไร ช่วงนี้มีลมมีฝนแดดไม่มีครึ้มบดศัตรูพืชเยอะไม่แบบว่ามันยกทับมาเลยอ่ะพวกแมลงอ่ะ เพราะเราทำอินทรีย์ เพราะว่าไม่ได้พ่นไม่ได้อะไร
ใช่ค่ะเล่าเรื่องโดนัทให้ฟังหน่อยค่ะ
จะให้อ่ะ
โดนจิก
จะให้อ่ะเล่าเรื่องไหนคะ จะเรื่องแบบว่า
บอกว่าเมื่อกี้ทีมงานโดนหามบ้าน
<laughs> โดนัทตอนมันเด็กๆอ่ะ ตอนมันมาน่ะ มันก็น่ารัก
You don't have to buy me flowers.
หวังว่ามันแบบว่ามันจะน่ารักแบบนั้นตลอดไป แต่พอมันโตเป็นหนุ่มน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ยพูดไม่รู้เรื่อง มันเริ่มมีแฟน มันก็กลางตลอดเวลามันก็ห่วงแฟนมันใครไปใกล้ก็ไม่ได้ ไก่เข้าใกล้ก็ไม่ได้จิก
แฟนเขาสองตัวเลยปะคะ
สองค่ะ นางจะเอาทั้งสองค่ะ
On my wish list, and baby, it is you.
<laughs> นางหล่อค่ะ เห็นไหมเวลาเดิน เชิดตลอดเวลาใครมาใหม่ๆ โดยเฉพาะสีสดๆ <laughs> เมื่อกี้นี่ก็โดนจิก <laughs> เขาก็เลย นี่ก็จะรวนประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้รวนนานหรอกค่ะ เติมน้ำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งไว้นี่ประมาณ 10-15 นาทีให้หมูนุ่ม แล้วเราค่อยมาปรุงอีกทีหนึ่ง คิดว่าหมูได้ที่แล้วนะเจ้าค่ะ
ประมาณ10 ถึง 15 นาทีเมื่อกี้
ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นไอ้ซี่โครงหมูอ่อนนะ แต่มันก็เป็นบางตัวนะหมูอะบางตัวหมูแก่มันก็อยาก อันนี้ก็ต้องรีบคนลงข้างล่างมันดำ ถ้ามันลอยอยู่เหนือน้ำมันจะดำทันที มะเขือ ปิดถ้าไม่ปิดมันจะไม่ร้อน ลมมันแรงค่ะ
คุณยายค่ะตอนนี้วิวข้างหลังคุณยายสวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ เอาเสื่อมาปูนอน
คุณยายมันจะไม่ไหม้เหรอคะเนี่ย
ไม่ไหม้ค่ะ มันเป็นไม้ มันไม่ไหม้ค่ะ อันนี้ซ่อมแล้วนะ จริงๆแล้วแบบว่าปวกแทะ นี่ซ่อมเขาเอาอะไรไม่รู้หยอดหยอดไม่ให้มันผุ เพราะว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ มันนานมาก ตั้งแต่รุ่นทวด เดือดละ เอาบวบนะ คิดว่าใส่ไม่หมดหรอก เดี๋ยวคนไม่ชอบกินผักก็มี อย่างเราโอเค เปิดหม้อแป๊บเดียวมะเขือดำแล้ว มันทุลักทุเลหน่อยนะคะ <laughs> แต่ก็ มีความสุขนะคะ ไม่ได้ทำด้วยความจำใจนะเนี่ยทำ เพราะเราชอบ เรามีความสุขที่ได้ทำอันนี้ก็ใส่ไปเถอะเนาะ มันจะได้แบบ เสร็จ อร่อยแน่นอน อันนี้ยังมีคนข้องใจ <laughs> ก็เมื่อกี้นี้ที่ยายหั่นไว้ใช่ไหมก็คืออันนี้ งูเงี้ยว ยายเติมให้งูเงี้ยว ยายว่าเติมงูเงี้ยวเข้าไปนี่มันน่ารัก ยายไม่ได้ปลูกเองนะ
ใครปลุกจ๊ะ
บักซิเดอ <laughs> เป็นคนดูแลสวนค่ะ <laughs> เนี่ยเขาก็ปลูกไว้เต็มเลยเนี่ยจะอมเนี่ยเขาเอามาปลูกเนี่ยถั่วเธอก็ปลูกไว้เดี๋ยวจะหั่นต้นหอมกับอันนี้ลงอันสุดท้ายค่ะ ผักชีเยอะอยู่ แต่จะไม่ใส่เยอะมีใครไม่ชอบคะบอกมา อันนี้ก็ต้นหอมเก็บมาจากสวนเมื่อกี้ผักชีก็เก็บมา จากสวนงูเงี้ยวมะเขือบวบยอดฟักทอง ซื้อหมูอย่างเดียวเราจะใส่หัวมันก่อนเพราะหัวมัน นานสุก ตึง โอ้เดือดแล้วค่ะ ลมไม่มีแล้วเอาลงก่อนก็ได้ น่าสงสาร <laughs> น่าสงสาร มาอีกแล้วลม <laughs> อันนี้คือยอดฟักทองนะคะที่ไปเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวให้คุณสุชิม
ยกมือยกมือค่ะ
อ่ะคุณว่าขาดอะไร
อืมอร่อยแล้วค่ะ
อร่อยนี้ยังไม่ชูนะ
ฮะอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อร่อยแล้วจะเอาอันนี้ลงแล้วนะ
อืมอร่อยแล้ว
เอาลงแล้วก็กินได้เลยนะคะ อันนี้ผักชีกับต้นหอมค่ะ สุดท้ายจะต้องใส่อันนี้ค่ะแกงอ่อมค่ะขาดไม่ได้คือผักชีลาวนะคะขอจับหูหม้อกลัวมันคว่ำค่ะถ้าคว่ำแล้วอดเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะพร้อมที่จะกินกันแล้วค่ะ มาเด้อค่ะผู้ใดอยากกินน้ำข่อย มาเด้อ วันนี้เราจะปาร์ตี้กันกลางทุ่งนาค่ะ ไม่มีอะไรหรอกมีแค่หมูนี่แหละอ่อมหมูนี่แหละอย่างอื่นบ่มี ข้าวเหนียวจ้าข้าวสวยจ้า ตอนนี้คุณยายก็ จะลองชิมนะคะว่ามัน อร่อยแค่ไหน ชิมจ้ามีใครอยากจะชิมบ้างคะ ตอนนี้คุณยายจะขอชิมก่อน เอาเลยค่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้ยงูเงี้ยวงูเงี้ยวโอ้ยคำใหญ่ไปป่ะเนี่ย
ขอคำใหม่ค่ะคุณยาย
ลงมาในกระป๋อง นัวมากค่ะอีกคำนะคะ จริงๆแล้วสูตรไม่ได้มีอะไรเลยมีตะไคร้มีหอมแดงมีพริกแห้ง โขลกรวมกันเอาลงมารวนในหม้อรวนพร้อมกับหมูรวนให้หมูหอมเรียบร้อยแล้วเติมน้ำเคี่ยวหมูให้นิ่มคุณชอบระดับไหนคุณทำตามนั้นมันไม่ตายตัวว่าหมูบางตัวมันก็ไม่นิ่มมันก็ <laughs> หมูแก่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ผักต่างๆอย่างวันนี้เราก็มีบวบมีมะเขือมียอดฟักทองมีงูเงี้ยวผักชีต้นหอม แค่นี้อร่อยแล้วน้ำนัวเชีย เพราะว่าอะไรผักใหม่เก็บมาเดี๋ยวนี้ลงหม้อเลยอร่อยค่ะสูตรบอกไปแล้วครบถ้วนไม่ได้กักสูตรนะคะทำให้เห็นเห็นเลยค่ะ มาถึงท้ายรายการแล้วนะคะ <laughs> ท้ายรายการ ท้ายคลิปแล้วโอ้อันนี้ไม่ใช่คลิปนะมันเป็นวิดีโอนะมันยาวค่ะ เนี่ยถึงท้ายคลิปแล้วเนาะ ก็อันนี้ก็ทำตามแฟนคลับ request มาเนาะใครอยากให้ยายทำอะไรอยากได้อาหารอะไรภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง request มาเลยค่ะยายยินดีทำค่ะโอเคนะคะ วันนี้ก็คงค่ำมืดแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วล่ะขอลา bye bye แล้วก็เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ยายนิดนึงจะให้ดีจริงๆก็ subscribe ค่ะเจอกันค่ะ bye bye เดี๋ยวเราจะกินกันค่ะเราว่านั่งกินลมชมวิวตรงนี้ มันมีความสุขมากเลยค่ะ
หนูเน้น
ลูกมือจัดการลูกมือแบ่งกันแบ่งกัน